ระวังมันนี่ล่ะ คนที่ขึ้นไปสร้างพระบนนี้ครับเดินไปได้ยังไงออกไปแล้วมั้ง
หล่น นี่นะคะ
เดินมาไหม โอ้ย
นะแม่ดึง เดี๋ยวนะ มาดึงเร็วจังเลยยังไม่ได้ตั้งใจ
คณะของเรามาทั้งหมด10 คน คณะเรามาทั้งหมด10 คนขึ้นเขาถมอรัตน์ได้ครึ่งทางเหลือครึ่งทาง
เร็วพี่สุโบกมือหน่อย ขึ้นมาก่อน
โอเค เอาน้องแบมขึ้นก่อนเลย
ขึ้นมาก่อน
ชันตรงนี้ชันขึ้นก่อนเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เอาไม้ค้ำไงขึ้นได้ไม้ค้ำไปเลย
โอ้โห
ก้มๆหน่อยไปเลย
ทำไม่เป็นนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ขึ้นได้เอาก้มๆนั่นแหละโอเคเลย
เอาขึ้นมาเลยครับ เอ็มโบกมือ ยิ้มหน่อย เฮ้ยใบไม้โอเค
เดี๋ยว น้องแบมส่งไม้มาให้แม่จับยมทิพย์มานี่ส่งไม้มานี่
ขึ้นไงอะ
จับไม้น้องแบมปึ๊บจับไม้นะ
นี่ตัดสินขึ้นมาก่อน
พี่โซ